สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ใช่ค่ะ วันนี้อายูจะมาถ่ายมุมสูงรอบๆบ้านอายูให้ดูนะคะ บ้านอายูเป็นทุ่งนานะคะ คืออายูจะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ เพราะเมื่อก่อนบ้านที่อายูอยู่ก็เป็นทุ่งนาค่ะ แต่ว่าเขาถมที่แล้วก็สร้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ สุดโน่นเลยนะคะ เขียวๆทั้งหลาย
แล้วก็ไฟอยู่ตรงนั้นด้วย
โน่นค่ะ เป็นทุ่งนาหมดเลยนะคะ แล้วก็ไปถึงสุดโน้นเลยนะคะ โน่นค่ะ
อายุเห็นไกลมากเลยไฟตรงนั้นน่ะ
เมื่อก่อนบ้านตรงโน้นยังไม่มีนะคะ เมื่อก่อนจะมีบ้านอายูอยู่หลังเดียวนะคะ อยู่กลางทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ แต่ตอนเนี้ยเป็น
แม่
มีบ้านคนเริ่มเข้าทยอยเข้ามาอยู่กันแล้วนะคะ
นะครับ อายุเห็นอะไรอยู่แวบๆอยู่นั่นน่ะไฟอ่ะ
แล้วก็รู้ค่ะว่าเขาจะมาทำบ้านจัดสรรอยู่ข้างในด้วยนะคะ
แม่ครับ
ครับ
ดูฟังอ่ะ
นี่ค่ะ คือ คนแถวนี้เขาจะเป็นชาวนานะคะ แล้วก็เป็นทำเกี่ยวกับเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ด้านข้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเรามาด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นถนนแบบนี้ค่ะ ถนนนี่นะคะ นี่ค่ะ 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 นี่ก็เป็นประตูหน้าบ้านที่ พี่ของน้องอายุจะมารอรถตู้ทุกวันนะคะ อีกหน่อยอายุก็จะต้องมารอในตรงนี้ที่เดียวกันนะคะ ประตูหน้าบ้านเนี่ยนะคะ รถตู้จะมารับที่นี่เลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูด้านนี้มั่งค่ะ เมื่อกี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ
นะครับ
ทุ่งนาทั้งนั้นเลยนะคะครับ
แม่ เมื่อกี้ยังเห็น
นี่ค่ะ นู่นนะคะ สุดแนวเหมือนกันค่ะนู่น นี่ค่ะ หลังบ้านนะคะ หลังบ้านของน้องอายุค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นทุ่งนารอบหมดเลยค่ะ ทั้งข้างหลังข้างข้างข้างหน้า นู่นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ
แต่คือมันมีโคป่ะ
นู่นรับแล้วรับแล้วรับแล้วลูกพระอาทิตย์ นี่ค่ะ อันนี้ที่ด้านข้าง ด้านข้างที่เราถ่ายลงมาเมื่อกี้นะคะ นี่ แต่สวนด้านเนี้ยหลังบ้านแล้วค่ะ นี่เป็นหลังบ้าน นู่นค่ะนู่น เป็นทุ่งนาหมดเลยค่ะ นู่น นู่นเลย นู่นเลย
ยังอยู่
ดูค่ะนู่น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 
มันไปทางนี้ได้นะ
เขียวแล้วค่ะข้าว เพิ่งปลูกไปคราวที่แล้วนะคะ
ไอ้ปูอยู่นี่หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อายุด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
โอ้ค่ะบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ดูสิคะทุ่งนาเขียวขจีเลยค่ะ นี่ แต่อายุ ไม่ได้ทำนานะคะ นี่ค่ะพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ ภาพสวยๆ พายุตามอายุแล้วนะคะนุ่นที่อายุไปโน่นแล้วค่ะ พายุ น่ะลองหาเจ้าของแล้วค่ะ นอน บายบายค่ะ น่ะลองหาอายุ อายุรอน้องเนี่ยร้องอ่ะ ชมนกชมไม้ นั่นก็เป็นรั้วบ้านอายุนะคะ